สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News TDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวสิงห์บลูเดินหน้าคุย Victor Osimhen ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวนามกระเดื่องเปิดเผยว่าสิงห์บลูเชลซีเดินหน้าคุยกับเอเย่นของสองกองหน้า เพื่อเตรียมดึงมาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในซีซั่นหน้าแล้ว สิงห์บลูเชลซีทีมดังพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าว เตรียมเดินหน้าซื้อกองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเรื่องดังกล่าวถูกเปิดเผยในรายการของฟาบริซิโอ โรมาโนที่ออกมาเปิดเผยว่าเชลซีได้พูดคุยกับเอเย่นของ Victor Osimhen และเบนจามินเซนโก นักข่าวคนดังกล่าวว่าเดอะบลูยังคงมองหาตัวเลือกสำหรับตำแหน่งเบอร์ เก้า หลังประสบปัญหายังไม่มีตัวชัดเจนในตำแหน่งนี้ Victor Osimhen ยิงไปแล้ว สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบสี่ นัดในลีกให้กับนาโปลีในฤดูกาลนี้ ขณะที่เบนจามินเซนโกกองหน้าชาวสโลวีเนียทำได้ สิบสาม ประตูจาก สามสิบ เกมในบุนเดสลีกาให้กับไลป์ซิกในฤดูกาลนี้เอาละครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ